คลิปนี้เราอยู่กันที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ อยู่กับ จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี Edition Stronger Than the หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส นะ อันนี้ก็แบบดีไซน์นี่ อย่างกับปี แปดสิบ จริงๆนะครับ ก็เป็น G-Class ที่แบบเป็นตัวพิเศษที่มี สี่ร้อยหกสิบ คันทั่วโลก ในไทยมีแค่ สาม คัน กับราคา สี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท ก็คือ สิบสี่ ล้านนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กับ G-Class ที่แบบ ดูดีไซน์เนี่ยแบบ เป็นตัวพิเศษดีไซน์เหมือนกับว่าเป็น รถยุค แปดสิบ นะครับ เนี่ยดูด้านข้างบ้าง คือแบบดีไซน์เนี่ยดูโบราณแบบ แปดสิบ คลาสสิกเลย แต่ว่าเหมือนกับระบบข้างในก็คือเป็น อย่าง เป็นยุคใหม่นะ ซึ่งก็คือดีไซน์นี้ก็แบบ ดับเบิลยู สี่ หกศูนย์ G-Class นะครับ ก็เนี่ยสีก็คลาสสิกเหลือเกินนะ เนี่ยดู ล้อยางนะครับ ก็ Falken นะยาง เอ ที นะครับ อ่านี่ ไซส์ก็สองหกห้าหกสิบ สิบแปดนะ อืม แบบนี้ นี่ อันนี้กระจกนี่เป็นยุคใหม่ แล้วว่าเนี่ยประตูมือจับเนี่ย นี่คอนโซลภายในเนี่ยเป็นยุคใหม่เลยนะครับ อืม ดูดีอยู่นะ ดูหรูอยู่ แล้วก็นี่ภายในแบบนี้ อืม หรูนะ คือแบบภายในเนี่ยเป็นยุคใหม่เลย สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ เนี่ยยางอะไหล่ห้อยท้ายนะแบบเนี้ยคลาสสิกสุดๆอ่ะ ใส่ลุยถูกใจแน่นอนนะ นะครับ ก็คันนี้เนี่ยถูกใจ ใส่ลุย แล้วดูฝาล้อเนี่ยฝาล้อเนี่ยแบบ เบนซ์พวกยุค เก้าสิบ เลย คือแบบชอบทรง เก้าสิบ แต่ว่า ภายในเนี่ยคือเหมือนกับว่าภายในเป็นรถใหม่ แต่ว่านี่เป็นแบบเบนซ์ยุค เก้าสิบ สำหรับดีไซน์ยุค แปดสิบ อะไรเงี้ย ถูกใจแน่นอน เนี่ย โอ้ภายในเนี่ยเห็นไหมมี ให้ที่เหยียบสองฝั่งด้วยนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะ อ่า นี่ก็เก๋ไก๋นะครับ ก็ภายในก็ดีไซน์แบบ ยุค เก่าแต่ว่า แบบรถไส้ในยุคใหม่ เครื่องยนต์ก็คือดีเซล สามจุดศูนย์ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ นะครับ แล้วก็เนี่ยมีระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยให้มาครบเลยนะ Assistance Package นะครับ นี่ Distronic ต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะ คือ Blind Spot นี่ก็มี Active Lane Keeping Assist ก็มีนะครับ คือแบบทรงอ่ะ ทรง แปดศูนย์เก้าศูนย์ แต่นะภายในวิศวกรรมรถยุคใหม่ อันนี้ก็แบบ ถ้าชอบทรงแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะถูกใจนะครับ G-Class โฉมใหม่ อ่ะดูข้างหลังนี่แบบนี้นะ เออดูหล่อ ก็แบบเน้นซื้อไปสะสมโอเคนะ สำหรับคนที่มีงบไหวเงินถึงนะโอเคเลย นะครับ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วก็ในไทยมีแค่สามคัน ทั่วโลกมี สี่ร้อยหกสิบ คัน ซื้อไปสะสมมาคุ้มนะ คุ้มลงทุนแน่นอน สำหรับคนที่งบเหลือๆเงินเหลือๆซื้อไปเอาไว้ใช้เก๋ไก๋มากนะครับ ก็แบบตัว จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี Edition Stronger Than the หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสุดจริงๆนะสำหรับตัวนี้ ก็เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ มี ระบบ ไอ เอส จี Integrated Starter Generator สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เครื่องดีเซลนะครับ แต่ว่าก็มีผสมพวก ไอ เอส จี ก็เหมือนเป็น Mild Hybrid ศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดแปด วิ ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ จัดว่าเป็นตัวสุดรุ่นหนึ่งนะครับ อยากได้แล้วก็นะสำหรับตัวนี้นะ ก็นอกจากนี้บูธ Mercedes-Benz ก็ยังมีรถคันอื่นอีกนะครับ ที่มาในงานอีกนะ ก็ เดี๋ยวก็ติดตามกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันกับ จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี Stronger นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ลาไปก่อนนะครับ